ให้เราเปิดเว็บ Google ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ และพิมพ์ว่ารายงานตัวว่างงานค่ะ พอพิมพ์เข้ามาแล้วจะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกไปที่ DOE eService อันที่สองนี้ได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วจะขึ้นระบบบริการประชาชน eService หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เลือกไปที่เข้าสู่ระบบสำหรับบุคคลทั่วไปสีส้มค่ะ พอเจอหน้าตา Digital ไอ ดี แบบนี้นะคะ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างซ้ายค่ะ กดคำว่าลืมรหัสผ่าน พอเราลืมรหัสผ่านแล้วเขาจะให้ใส่ชื่อบัญชีผู้ใช้ค่ะ ให้เราใส่เลขบัตรประชาชนของเราลงไปค่ะ พอใส่เลขบัตรประชาชนเสร็จแล้ว ให้กดเมนูถัดไปได้เลยค่ะ จะขึ้นช่องทางกู้คืนบัญชีค่ะ จะมีให้เรากู้คืนทางเบอร์โทรศัพท์มือถือ หรือว่ากู้คืนทางบัตรประชาชนค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกู้คืนทางโทรศัพท์มือถือก่อนนะคะ กดไปที่อันแรกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เลือกยืนยันค่ะ และระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ให้เราทางมือถือค่ะ เป็นตัวเลขหกหลักหน้าตาประมาณนี้นะคะ และเราก็นำตัวเลขมาใส่ในช่องว่างได้เลยค่ะ ใส่ตัวเลขเสร็จแล้วให้เรากดปุ่มยืนยันได้เลยค่ะ ระบบจะขึ้นว่ารีเซ็ตรหัสผ่านสำเร็จค่ะ และจะส่งรหัสผ่านใหม่มาในข้อความของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ให้เรา Copy รหัสที่ระบบให้มานะคะ และกดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ระบบจะให้ล็อกอินอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เราใส่บัญชีผู้ใช้ของเราที่เป็นเลขบัตรประชาชนเมื่อกี้ และรหัสผ่านที่เรา Copy เอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วให้เลือกเข้าสู่ระบบค่ะ เพียงเท่านี้เราก็เข้าสู่ระบบได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราจะรายงานตัวก็ให้เลือกที่ขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานได้เลยค่ะ และในกรณีที่เราเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ หรือว่าไม่ได้ใช้เบอร์เดิมแล้ว เราสามารถกู้คืนทางบัตรประชาชนได้ด้วยค่ะ ให้เรากดกู้คืนบัญชีทางบัตรประชาชนและกดยืนยันค่ะ ระบบจะให้เรากรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด และก็รหัสหลังบัตรประชาชนค่ะ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ ระบบก็จะขึ้นว่ารีเซ็ตรหัสผ่านสำเร็จ พร้อมกับให้รหัสผ่านใหม่เรามาค่ะ หลังจากนั้นเราก็ก๊อปรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบเหมือนเดิมได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็เข้ามารายงานตัวกรณีว่างงานได้แล้วค่ะ และถ้าใครอยากดูขั้นตอนการรายงานตัวก็กดได้ที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ